สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ผมบูมนะครับผมที่ AutobahnThailand นะครับผมวันนี้ก็มีรถมาให้ชมอีกแล้วครับคันนี้นะครับผมเป็น A5 นะครับผมก็มาเปลี่ยนนะครับผมเป็นชุดแต่งนะครับผมหรือว่า Body Kit นะครับผม RS5 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่เห็นด้านหน้าเลยครับผมก็จะมีตัว front bumper มานะครับผมแล้วก็ตัว grille นะครับผมที่ผมประกอบไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็จุดที่แตกต่างนะครับผมก็คือจะเป็นตรงไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมอันนี้เป็นคือตัว RS5 ไม่มีไฟตัดหมอกครับผมเป็นตัวครอบกลมๆ ไว้นะครับผมเป็นกระจกนั่นเองนะครับผมซึ่งเขามีความสวยของเขาเท่ๆนะครับผมแล้วก็ bumper หลังนะครับผมมี diffuser ด้านหลังมาด้วยนะครับผมนี่สีดำ หล่อๆนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับนะครับผมตัวปลายท่อนะครับผมที่เป็น gloss นะครับผมเป็นด้านหน้านี้ครับผมเป็น วงรีนั่นเองนะคุณผู้ชม ซ้ายและขวาครับสวยงามแล้วก็ side skirt นะครับผมปีกนะครับผมก็เป็นสีดำเงาแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมเท่ๆนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโอเคคันนี้นะครับผมก็ phase แรก part ที่1นะครับผมคุณผู้ชมครับก็เป็น body kit รอบคันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยนล้อนะครับผมคุณผู้ชมครับผมเกินๆนะครับเป็นล้อแบรนด์โรตีนั่นเองครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวชม part แรกนะครับผมชุดแต่ง RS5 ครับผม ครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้ก็ได้ทำ A5 นะครับผมคราวนี้แปลงร่างเปลี่ยนโฉมลุคนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็น RS5 เรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ detail กันชนด้านหน้าครับผมที่มี trim ตัดดำ grille ที่เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็โลโก้ RS5 หน้านะครับผมเป็นโลโก้ RS5 นั่นเองครับสวยงามมากๆด้านหลังนะครับผม diff กับท่อลงตัวสุดๆนะครับผมตามด้วยโลโก้สีดำนะครับผมตรง RS5 แล้วก็ตรงโลโก้ตัว Audi นั่นเองครับผมหล่อสุดๆนะครับผมคันนี้ก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมที่จะสั่งนะครับหรืออยากแปลงโฉม Audi ของท่านนะครับผมมีตั้งแต่ A7 นะครับ A5 A6 นะครับผมเปลี่ยนได้หมดเป็น RS นั่นเองนะคุณผู้ชม ติดต่อได้ผมที่ Line @autobahn นะครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook IG TikTok นะครับผมช่องทางต่างๆในสื่อนะครับผมก็ Autobahn เว้นวรรค Thailand ได้เลยนะคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบูมขอลาไปกับรถสวยๆคันนี้นะครับผม เดือดมากๆครับผมฝากคลิปด้วยครับขอบคุณครับ